อัสสลามุอะลัยกุม ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดูการทับกิ่งต้นทุเรียนนะครับ จากพันธุ์ธรรมดานะครับ ให้เป็นทุเรียนพันธุ์นะครับ เราก็เลยทับกิ่งนะครับ เอากิ่งพันธุ์แล้วก็ มาทับนะครับ เพื่อ จะให้เราได้ทับอีกต่อไปนะครับ เพื่อประหยัดนะครับ นี่นะครับการทับกิ่งนะครับนี่ก็เป็น ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ทุเรียน โอชีนะครับน้ำดำนะครับ ตอนนี้เขาก็ฮิตมากนะครับน้ำดำนะครับ ตอนนี้ ประเทศไทยเราก็ส่งไปมาเลเซียมาเลเซียก็ส่งไป ไต้หวันนะครับ ส่งทุเรียนนะครับ มันเป็นพันธุ์โอชีนะครับหรือว่าน้ำดำนะครับ ในอินโดในมาเลก็โด่งดังนะครับ ส่วนทุเรียน พวกนี้ก็ส่งไปมาเลมาเลก็ส่งไต้หวันนะครับ ทุเรียน น้ำดำหรือว่าโอชีนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ประมาณกิโลละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ แต่ต่างประเทศก็มาเลก็แพงกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ มาเอาต้นที่ ที่เรากินทิ้งลูกแล้วก็มันก็งอกขึ้นมาเราก็เลย ลองทับกิ่งดูลองแปะดูนะครับ เพื่อจะให้เป็นต้นพันธุ์พันธุ์โอชีนะครับนี่เป็น ที่เราติดมานี่ก็เป็นพันธุ์โอชีนะครับนี้พันธุ์ที่ ปลูกเงาะเงาะตามบ้านนะครับที่เรากินแล้วก็ทิ้งทิ้ง ใต้ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็มันก็งอกมานะครับ ทีนี้เราก็ มาทับกิ่งนะครับ ทดลองดู ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ จะขุดหลุมตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ การดูแลเราก็ต้องรดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ต้นนี้ตายนะครับ อย่าให้แห้งนะครับ นี่นะครับ การทับกิ่งของเราในวันนี้นะครับ ดูนะครับ ครับตอนนี้การทับกิ่งของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ วันที่จะเปิดนะครับเปิด เปิดพลาสติกนะครับ พลาสติกพันนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ก็จะเปิด ดูนะครับว่าจะติด หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่พันเราก็พันด้วยเหล็กด้วยนะครับเพื่อให้ ให้มันมันแน่นครับ นี่เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่ ทับกิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ขุดก็ใส่ตรงนี้ก็คอยดูแลรดน้ำตรงนี้นะครับอย่าให้น้ำขาดตรงนี้เดียวต้นจะตายนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในดินอยู่แล้วมันก็ไม่ตายนะครับเราก็ จะมารดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ การทับกิ่งของเรานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ